เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับ Dragon Ball Legends ก็มีอัปเดตแพตช์ล่าสุดนะครับวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่แล้วก็มีตู้ใหม่มาให้เราเปิดนะฮะเราไปเริ่มจากอีเวนต์ใหม่กันก่อนนะครับก็วันนี้นะครับอีเวนต์ God Challenge เข้าแล้วนะครับโดยอีเวนต์นี้ก็อย่างที่ผมเคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆนะฮะก็มันจะเป็นอีเวนต์ที่เราจะต้องเลือกตัวละคร สามสิบ ตัวเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเล่นเหมือนคล้ายๆ พี วี พี นะฮะมันจะเป็น wave อย่างนี้นะครับซึ่งเราจะเลือกตัวได้ หก ตัวในทีมเหมือนเล่น พี วี พี อ่ะทุกคนแล้วก็เราน่าจะเลือกได้ สาม ตัวไปแข่งกับอีกฝ่าย โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นบอทก็จริงนะทุกคนเป็น เอ ไอ ก็จริงแต่ว่าจะเป็นทีมที่เขาคัดมาจากคนที่เป็นผู้เล่นระดับ God Rank นะทุกคน ดังนั้นทีมมันก็จะเวอร์ดาวก็จะเวอร์หน่อยนะครับ ซึ่งเราสู้กันทั้งหมด ห้า wave แบ่งเป็น หก ทีม ทีมที่ใช้แล้วตัวละครที่ใช้แล้วเนี่ยหกตัวแรกสมมุติใช้แล้ว wave แรก หก ตัวนั้นก็ใช้ไม่ได้อีกนะครับ ดังนั้นก็จะเลือกให้เลือกตัวละครให้เหมาะหน่อยนะฮะก็จัดการครบ ห้า wave ก็จะได้รางวัลนะครับ โดยศัตรูที่เราเจอก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับ ตามแต่ซีซั่นเขาบอกประมาณนี้นะฮะ แล้วก็รางวัลที่เราได้เนี่ยก็จะได้เป็นมี สอง อย่างนะครับ เป็นเหมือน emblem เป็นตาสัญลักษณ์กับถ้วยรางวัลอะไรเงี้ย เอาไปแลกของได้ประมาณนี้ แต่เหมือนจะไม่มีเพชรนะครับ ทุกคนไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะฮะ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ มี มียางลบ มี energy ให้อะไรเงี้ยทุกคนก็พอไปใช้ได้ แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะมี แล้วก็เนี่ยมีแลกยางลบ มีแลกสล็อตเพิ่มได้ด้วยนะครับ ถ้าได้ trophy เนี่ย trophy ก็ถ้วยรางวัลเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ยังไงเหมือนกันนะครับ มี title ด้วย title ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ก็น่าสนใจนะครับว่าจะเป็นโหมดยังไง เดี๋ยวผมก็คงจะทำคลิปมาทดลองเล่นดูแหละนะทุกคนว่ามันจะยากแค่ไหนกันเชียวนะครับผมอ่ะเราไปดูมันน่าจะไม่มีข่าวอะไรนอกเหนือจากนี้นะครับอีเวนต์ใหม่เนี่ยนะครับอีเวนต์ที่มันสำคัญพอที่ผมจะต้องพูดถึงเนี่ยนะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้ว ก็มี Co-op ซีซั่นใหม่ด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คดูให้ก่อนนะครับ ว่ามันจะมี Equipment อะไรใหม่นะฮะรอบนี้ก็จะเป็นอ๋อนี่ไง Equipment ที่เป็นรูป Garlic Junior นี่นะครับโอเคไหนขอดูหน่อยนะครับว่ามันทำอะไรได้อ่าอันนี้นะครับ Equipment ล่าสุดนะครับของ Powerful Opponent แล้วก็ Saga from the Movies นะฮะอันนี้ก็ช่องแรกก็ Base Strike กับ Base Blast สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Base Strike อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี Pure Stat ให้กับ Strike Attack นะครับ ทีม Movie แล้วก็ทีม Legend อืม โอเค ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายก็เป็น Base Blast แล้วก็เป็น Pure Blast Attack นะครับ ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ให้กับทีมที่มีตัวละครอ่าเพื่อนร่วมทีมเป็นทั้ง Saga Movie แล้วก็ Powerful Opponent นะครับ อันนี้ไม่ใช่หรือนะครับ เป็นและนะครับ ก็คือต้องเป็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันนะครับ Saga from the Movie และ Legend นะฮะ ดังนั้นก็อาจจะเป็นแบบพวกแบบตัวไม่รู้ดิ Piccolo หรือ พิกโกโลก็น่าจะใช้ได้กาลิกจูเนียนี่ก็ใช้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ได้ได้รับ อ๋อ แล้วก็นิดนึงนะครับ ตรงนี้ พี วี พี เนี่ย ช่วงนี้จะเป็น พี วี พี ที่เราสามารถรับ C Power ของตัวละคร Legend Limited ได้ด้วยนะครับ ก็ พี วี พี ซีซั่นนี้ก็น่าจะเดือดพอสมควรนะฮะ ถ้าใครอยากได้ตัวละครเหล่านี้นะครับ แต่ก็น่าเป็นตัวเก่าๆแล้วแหละนะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะเป็น hint ไปทุกคน เพราะไอ้สามไอ้ไอ้สองตัวในสามตัวเนี้ยยังไม่ได้เซนไคนะทุกคน ก็คือโกจิต้าบลูแล้วก็อ่า Super Saiyan โกฮังตัวนี้นะครับ จากภาพ Movie โบแจ็คนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เซนไคกันทั้งคู่เลยนะฮะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับอ่ะเราไปดูที่ตู้กันบ้างครับ วันนี้มีตู้อะไรน่าสนใจกันบ้าง ก็เริ่มเลยนะครับที่ตู้ Legends Mega Rising นะฮะ ตู้นี้ไม่มานานแล้วทุกคนนะ ห่างหายไปนานแล้ว ตู้นี้คือยังไงนะครับ ตู้นี้คือตู้ที่มี Sparking สองตัวนะครับ โดย rate ที่จะได้เนี่ยคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่นะครับหนึ่งเลยก็คือ Piccolo กับ Goku ตัวนี้นะครับ เป็นตัวระยะไกล เป็น tag อ่า เป็นตัว tag switch นะครับ สลับตัวนะครับ แดงกับเขียวนะฮะ อันนี้ก็ได้เป็นแดงแดง reverse ก็คือแดงเขียวนั่นเองนะครับผม อ่ะ แล้วก็จะมีกาลิกจูเนียนะครับ ตัวม่วงสาย defense นะทุกคน น่าสนใจมาก ต้องเดี๋ยวผมจะไปทำอ่าน skill แยกไปอีกคลิปนะครับผม ไม่นั้นเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะฮะคลิปนี้ โอเค แล้วก็มี Super Baby สองด้วย oh my god ทุกคน ผมไม่คิดว่ามันจะใส่ตัว Legend Limited ดีขนาดนี้เนี่ยนะฮะ ตัวนี้ดีมากๆนะครับเลยใครที่ดูอ่า tier list ของผมไปนะครับ ตัวนี้ก็อยู่อันดับที่หกนะครับทุกคน ถือว่าเก่งมากๆเลยนะ ตัวนี้นะครับผมก็ <laughs> ความน่าสนใจตู้นี้สูงขึ้น อ่ะ แล้วก็มี Orange Piccolo นะครับ ตัวที่มีสองชีวิตนั่นเองนะฮะ ก็ อ่ะ มีตัวนี้ด้วยเผื่อใครอยากได้นะทุกคน Super Saiyan สาม Goku เพิ่งได้เซนไคไปนะครับ ใครยังไม่ได้เจ็ดดาวก็ มันก็ดูมี value อยู่นะครับ ถ้า อ่า แล้วก็มีจิเลน <laughs> จิเลนที่มีทุกตู้เลยว่ะ จิเลนนี่เฉยๆแล้วนะครับ แต่ว่าก็มันก็เซนไคมันก็เก่งแหละ อ่าโกฮังนี้เฉยๆแล้ว มาเจนต้าเฉยๆแล้วนะครับ จีเลนตัวนี้เก่าไปแล้ว ซามาสึตัวนี้ก็เก่าไปแล้วนะครับ พิโกโลตัวนี้ก็เก่าไปแล้ว ตัวนี้เอาเป็นตัวสำรองได้นะครับ ทีม movie tag สีแดงให้โบลี่ก็ได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอาเป็นตัวเซนไค buff ทีมได้นะครับ สีม่วงนะครับ แล้วก็เซลตัวนี้ก็เหมือนกันเอาไว้เซนไคเป็นตัวสำรองนะครับอ่าตัวหลังๆเนี่ยนะครับ ตัวที่มีเซนไคหลังๆมาเนี่ยเป็นตัวสำรองได้หมดนะครับ ค่อนข้าง คือตัวเนี้ยดูดีเลยทุกคน แต่ว่าความเก่งของสองตัวเนี้ยผมยังบอกไม่ได้ไงทุกคน อย่างแรกแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะครับ แต่ว่าคือตู้ Sparking หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าถามว่าตู้นี้ดีแค่ไหนผมว่าดีมากๆทุกคน อ่า จะจะให้ผม rate เนี่ยจากตัวละครหนึ่งคือต้องบอกว่า Super Baby สองเนี่ยเป็นตัวที่ boost คะแนนตู้นี้ได้สูงมากนะครับ ผมให้ความน่าเปิดของตู้นี้นะทุกคน เจ็ด เต็ม สิบ นะครับผม แต่ถ้า โกคูพิกโกโลหรือว่ากาลิกจูเนียมันเก่งเนี่ยอาจจะ boost ไปถึง แปด ได้เลยนะทุกคนแต่เราก็ยังไม่รู้ไงนะครับแล้วหนึ่ง หนึ่งเรื่องที่เราควรจะเข้าใจไว้นะครับในเรื่องของตัวละคร Sparking เนี่ยนะครับ stat มันจะไม่สูงมากนะฮะ stat มันจะไม่สูงมากเอาเราดูกันที่ สิบสี่ ดาวนะครับที่ สิบสี่ ดาวเนี่ยเห็นไหมครับสูงสุด Strike Attack เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น Burst อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับ Defense ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น แน่นอนว่ามันก็ดูเยอะนะครับแต่นี่มันคือ สิบสี่ ดาวไงใช่ไหมนะครับถ้าน้อยกว่านี้มันก็จะค่อนข้างยากหน่อยดังนั้นเนี่ยตัว Sparking เนี่ยการที่เราจะเปิดหวังเอาตัวเดียวเราไปเล่นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับมันจะมันจะอ่อนมากๆนะครับถ้าดาวน้อยเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเปิดตู้ Mega Rising ให้คุ้มเนี่ยทุกคนอย่างแรกต้องจำไว้ว่าคืออย่างน้อยเราจะต้องได้สักเท่าไหร่อ่ะ หกดาวขึ้นไปเจ็ดดาวขึ้นไปอ่ะทุกคนถึงจะแบบพอจะใช้ได้อ่ะหรืออย่างน้อยก็ต้องแบบขึ้นดาวแดงแล้วอ่ะถึงจะแบบ Sparking พวกนี้ถึงจะโชว์ประสิทธิภาพได้เต็มที่นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาไว้ด้วยนะครับถึงแม้ว่ามันจะโอกาสได้ง่ายที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับก็สำหรับ ตู้นี้ก็เอาไปเลยนะครับเจ็ดคะแนนนะครับ ส่วนตู้นี้อ่าพูดไปแล้วนะครับ ยังมี rate คูณสองอยู่นะครับอ่า Double C Power อยู่นะฮะอ่ะและตู้นี้ครับมาใหม่เป็นตู้ Super Janemba นั่นเองนะครับถามว่าตู้นี้น่าเปิดแค่ไหนนะทุกคนหนึ่งคือ Ultra ตัวนี้นะครับ Super Janemba เนี่ย ผมมองว่าณจุดเนี้ยมันไม่มีประโยชน์แล้วเว้ยทุกคน คือนอกเหนือเสียจากว่ามันจะมีไอ้ Platinum Equipment ใหม่ของมันมาเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เหมือนกันแต่ตอนนี้ยังไม่มานะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าตอนที่ไม่มี Platinum Equipment เนี่ยเปิดไปใช้ใน Meta ปัจจุบันเนี่ย ไม่น่าดีแล้วทุกคนไม่คุ้มเปิดนะเออถึงตัวมันจะโอเคหน่อยพอใช้ได้แต่มันก็ไม่คุ้มมาเปิดหานะครับ Ultra มันยากอยู่แล้วนะครับตัวในตู้นี้ก็ นะครับเฉยๆแล้วด้วยแหละนะอ่ะเอาเอาง่ายๆเลยครับตู้นี้ผมสรุปให้สั้นๆแล้วกันตู้นะผมผมไม่แนะนำให้เปิดเลยแล้วกันนะครับไม่ต้อง rate เลยนะฮะ ไม่แนะนำให้เปิดเลยนะครับส่วนตู้คิดบูตัว Ultra ตัวนี้นะครับ ถามว่าคิดบูตัวนี้ใช้ได้ไหมใน meta ปัจจุบันนะครับเป็นตัวสีเหลืองด้วยเป็นตัว Defense ด้วยอาจจะพอใช้ได้นะครับ แล้วก็ดูตัวในตู้นี้ดูอ้ามีคิดบูตัวเซนไคตัวนี้ด้วยนะครับเก่งอยู่แล้วก็มีพิโกโลมี Super Saiyan สามโกคูซูเปอร์เบจิโตนะครับตู้นี้ความน่าเปิดผมให้ที่สี่เต็มสิบแล้วกันทุกคนไม่เกินนี้นะฮะมันไม่ได้ <laughs> คือ มันไม่น่าจะพออ่ะทุกคนณจุดนี้แล้วอ่ะนะครับสำหรับตัว Ultra แบบนี้นะครับที่ไม่มี Platinum Equipment ใหม่ให้ด้วยเนี่ยนะฮะ ที่ไม่มี Equipment พิเศษของตัวเองอ่ะที่มันมาเริ่มมาหลังๆตัว Ultra ตัวที่เปิดได้เนี่ยมันเริ่มมีมาเยอะๆเนี่ยนะครับทุกคนมีใครนะบูไคโอเคนแล้วก็ใครนะอีกคนหนึ่งอ่ะล่าสุดโบลี่นะครับผมอ่ะ ส่วนตู้นี้ก็ตู้ที่นี้ก็ยังอยู่อีกสองวันนะครับตู้ที่ไม่ยอมเปิดยังไงก็ไม่ยอมมานะฮะผมก็ตัดใจแล้วจริงๆ <laughs> ทุกคนนะที่เหลือก็จะเป็นตู้เดิมแล้วนะครับผมตู้นี้นะครับอย่าไปเปิดนะครับมันหมดคูณสองไปแล้วนะฮะเปิดไม่คุ้มแล้วนะครับ ตู้นี้ก็อ่าพูดไปแล้วอาทิตย์ก่อนนะครับผมก็เรื่องของแบนเนอร์ต่างๆ เรื่องตู้ไหนน่าเปิดก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ